สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ตามต่อแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับผมลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด ครับผมครับ คลิปนี้ก็จะประกอบด้วยแนวทางตัวเลขสี่สำนักเด็ดสี่สำนักดังเด้อครับผมครับก็จะแยกเป็นกลุ่มไว้ครับพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าจะลงทีเดียวกันหลายสำนักอยู่ครับผมครับแต่ละเซียนแต่ละท่านเพิ่นก็มีที่เด็ดครับผมเพิ่นก็มาเป็นสะพานบุญ แบ่งปันแนวทางให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมตามสูตรตามที่เพิ่นคำนวณครับผมครับในคลิปนี้ก็จะมีเลขของ ลาวพัฒนาพี่ประกายครับผม ครับลาวพัฒนาคนภูเขาครับพี่น้อง ลาวพัฒนาอาจารย์ผู้ครับ ลาวพัฒนา พ่อบางพีสี่สำนักครับผมครับพี่ประกายว่างหันเพิ่นกระแตก เก้าหก ตรงๆครับผม อาจารย์ผู้ก็แตกแปดห้าตรงๆครับพี่น้อง คนภูเขา เข้าเลขเด่นกับพ่อบางพี่ครับผมครับเด่น กับพ่อบางพีครับสี่สำนักนี้ก็ถือว่าเด็ดคือกันครับพี่น้องเนาะครับเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาสี่สำนักครับ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณครับผมพี่ประกายอาจารย์ผู้คนภูเขาและพ่อบางพีครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ นำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เช่นเคยเด้อครับพี่น้อง ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยนี่เด้อครับผม ครับไปรับชมรับฟังนำกันเลยครับพี่น้อง ลาวพัฒนาสี่สำนักเด็ดสี่สำนักดังครับงวดวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ด ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมสำนักแรกครับผม ลาวพัฒนาพี่ประกายครับผม งวดว่าหันเพิ่นวิ่งบนเขาที่เก่าได้ครับผมครับเลขประกบเขาที่หก จับคู่สี่หางครับ เก้าหกตรงๆครับผมสิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วย ครับ นี่แหละครับพี่น้อง เอามาเบิ่งกันงวดนี้ครับผม พี่ประกายงวดวันที่ ยี่สิบแปดครับ นี่ครับผมงวดนี้เพิ่นก็มั่นใจเช่นเคยเด้อครับผมตามที่ได้พูดคุยกันครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยครับผมพี่ประกายปล่อยมือนี้เด้อครับพี่น้องครับผมที่เก้ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกันเพิ่นจัดให้แขนแขนเม็ดเดียวเลยครับพี่น้องสามตัวครับจึงคอยไปรับชมกันเด้อครับพี่น้องที่เก้ามาเชียร์ ครับเอาพี่ประกายครับผมยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดมื้อแรกนี้ครับพี่น้อง วิ่งบนสองกับเจ็ดเน้นเจ็ดครับผม เด่นสิบหน่วยแปดกับเก้าเน้นเก้าครับ สองตัวบน แปดเจ็ด เก้าเจ็ด ครับผม สองเจ็ด และเจ็ดเจ็ดกันเบิ้ลครับผม ตัวเน้นมีเก้าเจ็ดกับเจ็ดเจ็ด ชุดสามตัวบนมี ศูนย์เก้าเจ็ดและศูนย์เจ็ดเจ็ดครับหลักร้อยศูนย์กับหนึ่งเน้นไปที่ศูนย์ครับ หลักสิบล่างครับผม ศูนย์กับเจ็ดเน้นไปที่เจ็ดครับ หลักร้อยก็คือหลักหน่วยล่างครับพี่น้องเนาะศูนย์กับหนึ่งเน้นไปที่ศูนย์ สองตัวล่างได้แก่ ศูนย์ศูนย์ เจ็ดศูนย์ครับผมเน้นเจ็ดศูนย์นี่แหละครับพี่น้อง ลาวพัฒนาพี่ประกายครับ เน้นไปที่เก้าเจ็ดและกันเบิ้ลเจ็ดเจ็ด ครับสำนักต่อมาครับผม ลาวพัฒนาอาจารย์ผู้ครับผมว่าหันกับแตกแปดห้าตรงๆครับผม วิ่งลูดเข้าที่ห้าครับ เอามาเบิ่งกันในงวด ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ด อาจารย์ผู้ให้วิ่งลูดบนล่างสี่กับหกครับผมเน้นทั้งสองตัวเลยครับพี่น้องเนาะ ครับเพื่อกอดข้อกันมากครับผมเพิ่นว่า สองตัวบนล่างครับ ห้าสี่ ห้าหก หกสี่หกหก เจ็ดสี่เจ็ดหก กลับด้วยครับผมกลับด้วยครับ สำหรับ เลข ตัวเน้นก็จะมีหกสี่กับหกหกได้ครับผม หกสี่และหกหกเป็นตัวเน้น ของอาจารย์ผู้ครับพี่น้องเนาะครับ สี่กับหก เอาแคปหน้าจอไว้ครับผม ต่อมาคนภูเขาว่าหันเพิ่นเข่าหกแล้วครับผมครับเข้าหก เข้าหกหลักหน่วยครับพี่น้องเนาะ เลขออกเก้าหก เลขติดบนล่างเพิ่นกะเข้าที่หก งวดนี้ได้ สามกับสี่ครับผมสามกับสี่ สองตัวบนล่างครับผมสองตัวบนล่าง วิ่งรูดสามกับสี่เน้นสามด้วยครับผมคนภูเขา สองตัวก็จะมีสามห้าสามหกสี่ห้า สามสี่ครับผม ตัวเน้นก็จะมีสามห้ากับสี่ห้าครับสามห้าและสี่ห้า เลขติดบนล่างอย่าเผลอเด้อครับผม ครับ แต่ว่าเพิ่นก็ จับให้แล้วครับพี่น้องเนาะจับให้แล้ว ครับคือว่าเลขวิ่งรูดลังเทียเพิ่นก็มาจับคู่กันกับเลขติดบนล่างครับผม แต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับสี่ครับพี่น้องเนาะทับสี่ก็จะเป็น สี่ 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 ห้า สี่ หกครับผม ครับ ถ้าจับหมดชุดเต็มครับพี่น้อง ก็จะเป็นเลขหกหาง ครับ เพิ่นจับสามห้าสามหกสี่ห้า สามสี่ครับ เลขกอดข้อกันนำ เอาเนี่ยแหละครับพี่น้อง สามห้าและสี่ห้าครับตัวเน้น แล้วก็มาที่ สำนักที่สี่ครับ พ่อบางพีเด้อครับพี่น้องพ่อบางพี ครับช่วงนี้เลขวิ่งพอลุดหลายงวดเด้อครับผมแต่ว่าตัวนี้เดินดี เดินดีทุกงวดครับผมสิบหน่วยบนล่าง ครับ ไปเบิ่งน้ำกันในงวดนี้เลยครับพี่น้องเนาะ ครับสิบหน่วยบนล่างเดินดีเด้อครับผม แถวสุดท้ายเดินดีหกศูนย์เจ็ด หกเจ็ดศูนย์นี่ครับ งวดนี้พ่อบางพีได้เด่นบนล่างสองกับหนึ่ง สองตัวบนล่างสองศูนย์ สองห้า สองเจ็ด สองเก้า ศูนย์หนึ่ง ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่งและ เก้าหนึ่ง หกหนึ่ง หกสอง หกห้า ตัวเน้นมีสองห้า สองเจ็ด ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่งครับผม สิบหน่วยบนล่างนี่แหละครับผม สามตัวมาหนึ่งตัวครับพี่น้อง หรือว่าเคยกอดข้อกันอยู่ครับผม หนึ่งสองห้าครับพี่น้องหนึ่งสองห้า สองตัวมาหนึ่งตัวอ่ะสามตัวมาหนึ่งตัวครับผม หนึ่งสองห้าครับ พ่อบางพีเด้อครับพี่น้อง ครับพี่น้องมาเบิ่งภาพรวมเทละสองสำนักครับพี่น้องเนาะภาพรวม ว่างหันคนภูเขากับ พ่อบางพี ชนกันที่หกครับผม ครับ งวดนี้ครับผม ยี่สิบแปดกุมภา ครับ นี่นะครับพี่น้อง แล้วก็ มาเลขของพี่ประกายอาจารย์ภูด้วยครับผมบัด พี่ประกายอาจารย์ภูครับผมผู้หนึ่งไป ล่างผู้หนึ่งไปบนครับ งวดนี้ ครับเนี่ยพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับ เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วเด้อครับพี่น้องแนวทางลาวพัฒนาสี่สำนักครับผมครับพี่ประกายอาจารย์ผู้ครับพ่อบางพีครับผมและก็คนภูเขาครับสีสำนักกับมาเทียบชนให้พี่น้องเบิ้งพร้อมเด้อครับผมทิศทางแนวทางตัวเลขครับผม นี่ก็เป็นอ่าสี่สำนักเด็ดสี่สำนักดังครับ เอาท้ายคลิปนี้ครับนำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดี ถูกหวยแล้วเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้อง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด ลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ